ค่ะไปต่อค่ะพี่น้องค่ะไปต่อ เบิ่งยาวๆกันไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดสิมา ทางอัน ภูเขาควายเนาะค่ะถ้ำเสือค่ะพี่น้องค่ะถ้ำเสือ
ไปนำหลานพ่อนี่จักคิวจักเหียงได้เฮ็ดเวียกมือมือนะ มีกินหยังก็อดเอาได้
<laughs>
เฮ็ดเวียกตากแดดตากหยังมืดมือ
ค่ะพ่อ
คิวเหือสิหยังพร้อมได้นี่นะเราส่วนได้พอนะ
ค่ะ
เอาสิมังเป่าหนึ่งนะแบกมานี่นะ
อืม
แต่น้ำรอดคุณบนเฮาอยู่บนสี่หูห้าตานะแบกมา
ค่ะ สี่หูห้าตาเนาะพ่อเนาะ
แม่ไทยขึ้นบันได
เครื่องเด็กนะ
แต่กุดพอพองยังตัดไม้แบกเอาเอง เฮ็ดเอง
ไปพี่น้องมา ขึ้นบันไดได้บันนี้
ค่ะ
ขึ้นยังบุบันไดภาษาลาวมาพี่น้องคะ
ค่ะ บันไดภาษาลาววางไหนพ่อ
เพราะ
ขั้นไหน
บันไดลาว
ขั้นไหน
คัน
บันได
คันใดขึ้นคันใด
ขึ้นบันไดก่อนเด้อพี่น้อง
ขึ้นคันใดบ่สุภาเลย โอ้มือสั่นมือสั่น
เล็กกันน้อยเดียวบันกับขั้น
อ๋อ ขั้นได
อ๋อ
ขึ้นขั้นไดไปถ้ำเสือต่อค่ะพี่น้องท่านได้ฮอดจ้ะเห็นแต่ป้าย
ค่ะ ค่ะไปต่อ
ไทยว่าบันไดคนลาวว่าขั้นได
ไป
ไปไปพี่น้องไป
มาค่ะมา
เพราะว่าเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นเด้ลาวเราขั้นได
อ๋อขั้นได
คันใดคันใด
ขั้นได
คันใดสุภารวยไปแล้วไปพรพารวยตาม
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว เขาพ่อขึ้นไปจังได
เมื่อมัน
เอาไปต่อพี่น้อง
เมื่อตอนนี้
เอาการพี่น้องเนาะสุภารวยเนาะ
ค่ะ เอาการที่พี่น้อง
เดี๋ยวเห็นแล้ว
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 อุ้ย
ไต่คอนก็ได้ลงหันก็ได้
ไต่คอนต่อไปเลยนะ
โอ้ไต้ขอน
ไต่คอนก็ได้ลงหินก็ได้ไต่คอนได้บ่อีหลีนะ
สุภารวยกำลังจะไต่ขอน
บ่อีหลีบ่ได้ไต่ขอนเด้อคุณพ่อว่า
ค่ะบ่อีหลีบ่ได้ไต่ขอนนะ
ไต่ก่อนสนะพี่น้องบ่อีหลีบ่ได้ไต่เด้อขอนทั้งคู่พี่น้องค่ะ
ขอนทั้งผู้เด้อค่ะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้แต่
แม่น
เรียนวิชาอาคมมากับพ่อปู่นาคมหาลาภมานี่บ่ธรรมดาเด้นี่
จ้า ธรรมดาไต่ขอน
ค่ะลูกศิษย์ปู่นาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ลงทุนก็ได้แต่ว่าเขาอยากไต่ขอนค่ะ
เหมือนแสดงอิทธิฤทธิ์นี่จักหน่อยเนาะ
แม่นค่ะพี่น้อง
เพราะว่าครูบาอาจารย์ขายหน้าขายตาเด้อสุภารวยเด้อ เนาะพ่อปู่นาคเอ้ยลูกหลานพวกลูกได้ไต่ขัวโอ้ไต่ขอน
ไต่ขอนไต่ขอนขามผู้
เทิงผู้ ขามผู้ใดพุ่นนะพี่น้องค่ะบ่ธรรมดา
ค่ะ
ไต่ขัวข้ามพูนไต่ขอ
ไต่ขอน ไต่ขอนขามผู้
เฮ้ย
เตียงคุณถือกว่าอยู่นี่ พอซื้อที่2 1 8,000สุด1 80เด่นนะ
โอ้
สติงนี่คือกันอยู่นี่นี่15เนาะ ถ้าว่าเฮาซื้อยกนี่ละแม่น ถึกอัน10,000วันนี้แทนเฮาซื้อย่อยละแม่นแต่12,000อยู่บ้านนะอยู่พี่เขาขาย15
ค่ะ
เขาต้องไปซื้อที่ไหน
เขาไปซื้อ เวรถมาหับเช้า
ค่ะพ่อ
เขาก็มาเห็นพ่อเทื่อเดียวนะเขาอาสารับส่งนะ เขาเป็นบุญแล้วบุญร่วมกันได้ทราบแล้วเด้
ค่ะ
ชาตินี้ก็มาเจอกันแล้วเขาก็เป็นพ่อเป็นลูกนี่ได้ขนาด
ค่ะพ่อ ฮะ สุภาพรวย
ตอนแรกเลยตอนแรกก็ สะพายตอนนี้แบกแล้วค่ะ
ว่างได้ก็ตอนแรก
ตอนแรกก็สะพายตอนนี้แบกแล้วค่ะ
โอ้แม่
สะพายเอาตอนแรกสะพายแบบนี้สวยๆตอนนี้แบกแล้วพี่น้อง
ค่ะแม่
บ่ไหวแล้วแบกเอา
สู่ต่อสุภาพรวยเผื่อ FC แฟนช่องเนาะ โอ้ยพี่น้องคะฮอดแล้วทำเสือใกล้ฮอดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮาเอาสัมภาระมานำค่ะพี่น้องค่ะเอาเต็นท์เอาหยัง เตรียมกลางสุภาพรวย แบกเต็นท์มาแต่เมืองไทยพุ่นนะพี่น้อง
แบกเลยพี่น้อง
ถ้ำเสือค่ะพี่น้องถ้ำเสือ
สีดำ
อีดำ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  ถ้ามาแกล้งหางนี่บ่ต้องคิดยากพี่น้อง ถ้าว่าแกล้งหางค่อยเป็นเรื่องนะพี่น้องเนาะ
ไปดำดำลงไปลงไป
ค่ะถึงถ้ำเสือแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เฮ้อในที่สุดก็ ประสบความสำเร็จนะคะย่างขึ้นมาฮอดถ้ำเสือแล้วพี่น้องค่ะ เทิงภูเขาควายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเทิงภูเขาควาย เออ
มานี่ก็สละนำกันก็ได้ว่าสุดไปสุดมัน
ค่ะ อืม นี่บ่พอซะล่ะ
แม่นเลย
อืม
โอ้ข้างในข้างลุ่ม
อืม
พ่อก็หาก็มาเมื่อวานเลย
ค่ะ
พวกลูกก็เกือบบ่ทันเลยหั่น
โอ้
กันมาก่อนแล้วบ่พอ
บ่พอซ้ำมันบ่พอ
แม่น
อืม ถึงแล้วถ้ำเสือเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเครื่องเมียนนี่ครับเมียนนี่
ค่ะ แม่นแม่นเพิ่นสิเว้าของฉันแล้วเนาะ
เออบัดนี้โอ้ยถ้าดนแล้วพ่อก็เฮ็ดเองแล้วผู้อื่นมาเฮ็ดเป็น
อืมอืม มันบ่พออืมอืมอืม
นี่ครูนี่ก็พ่อปานผู้เดียวเด้นี่
เออโอ้โอ้ครัวนี่เนาะ
ครูกันนำนี่นะ
อืมอืมอืม
เด็กน้อยมาหลายแต่กี้เขาก็บ่เฮ็ดคำเอวเบิ่งพ่อเออยา
อืมอืม
จึงพอได้นำกุ้มถึงเดี๋ยวนี้นี่แต่ว่ามันแห้งลงแต่ว่ามันก็คังน้ำเมียนดนก็ได้จึงแห้งได้เสาฝุ่นนี่นะ
อืม
นะเฮ็ดไป คู่มือนี่ก็บ่หยุดเฮ็ดไป
อืม
เพื่อสุขภาพเฮา
ค่ะ
แค่เฮาบ่เฮ็ดถ้าเฮาบ่เฮ็ดหยังเฮาบ่ออกแรงงานเฮาแห้งอ่อนแอ
อืม
ถ้าว่าเฮาออกแรงงานไปมือเล็กมือน้อยนี่แหละมัน ถือว่าสุขภาพเฮามันก็ไข้ฝึกไปในตัว
อืม
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะ
อืม
แบบอะไรคนดุกับคนค้าน
อืม
จิดุปันใดก็อย่าแค่นพักถ้าว่าได้พักฮอด10มื้อแล้วบ่อยากเฮ็ดเวียกเลย
ค่ะอ๋อถ้าได้พักติดๆกันเนาะพ่อเนาะ
ติดกัน
อืมอืมอืม
คนค้านปันใดก็อย่าแค่ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆทั้งมันไป
อืม
อันนี้บ่แม่นดอกขึ้นกับการฝึก
ค่ะ
คนเซาเหล้าเซายาคือกัน
ค่ะ
ขึ้นกับจิตใจบ่แม่นขึ้นกับอันอื่น
ค่ะ
พอแห้งสูบยามือหนึ่งสองซอง
อืม
บัดนี้ปีใหม่ลาวเนาะเพิ่นว่าปีใหม่ลาวนะกินก่อนนี่3มื้อ
ค่ะ
บ่เมา แล้วปีใหม่ลาวกินอีก3มื้อ
ค่ะ
บ่มีลงมีอันนั้น แค่ว่าไป จอกแก้วจอกเบียร์นะ
ค่ะ
ไปรุ่นหมู่เพิ่นเย็นเต็มหันแล้วแม่นหมู่แต่กี้กินนะเป็นหมดตายหมดแล้ว
อ๋อ
ไปรุ่นนี่เขาเงียนเต็มหันบ่ให้ปะ
อืม
ถ้าว่าเฮาปะแล้วเขาเทียนอีก
เออ
ยกกินบัดเดียวให้หมด
โอ้
บ่ป่งเด้บ่ให้ป่งเด้บ่ให้หยุดอีก
ค่ะ
กิน
อืม
ได้
อืม
วันนี้บัดเสาพอก็เสาบัดเดียว
ค่ะอืม
ยาสูบคือซื้อเมื่อกี้มือหนึ่งซองซองปลายสามซอง
อืม
เศร้าพอเศร้าบัดเดียว
อืม
มันขึ้นกับใจ
ค่ะ
หลายคนว่าโอ้ยจีสันบ่
ค่ะช่วงคุณพ่อตายฝ่ายเนาะบ้านเราคือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคือซีกหนึ่งนี่คือขยับบ่ได้เลย
บ่ได้
เพิ่นเอามาถิ้มไว้นำปู่ผ้าขาวเราล่ะติ
มาทิ่มก็ทิ่มมือหนึ่งสองมือแล้วเพิ่นเอามือให้เพิ่นเป่าซื่อๆแล้วก็เมื่อปะอยู่เฮือน
โอ้ให้เพิ่นเป่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้เป่าบ่คะ
แต่มาหาเพิ่นหันเพิ่นก็อันนั้นแต่ว่าเพิ่นก็เป่าก็นั่นอยู่แต่ว่าขึ้นกับชะตาของคนที่ว่าเฮาทำบุญมาแนวใด
ค่ะ
บัดนี้เมื่อเฮือนคุณเขาก็ห้ามพอขึ้นลงขึ้นลงในเฮือน
อืม
เมื่อคืน ค่ำแล้วเพิ่นละห้ามขึ้นถึงเฮือน
อืม
บัดนี้แจ้งมาพอบ่อยากอยู่ในเฮือนเด้
อืม
เขาห้ามลงมานอนเฝ้ารถเขาอยู่ตารางพี่
อืม
แล้วคนเฮานี่กี่เศร้าเด้อลูกเด้อบ่แม่นอันนี้อันนั้น
อืม อืม
กำลังใจ
โอ้คนที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็บ่ต้องท้อถอยเนาะพ่อเนาะ
เป็น บ่ท้อถอย
ค่ะ
แล้วผู้ใดที่ว่าอันนี้ก็เว้าบ่แม่นอันนั้นอันนี้แม่นเว้าเรื่องที่ว่าความจริงที่ว่าคนที่จิพื้น
ค่ะ
แล้วก็บ่ให้อนาเทวดาหันภูมินี่ถือสา
ค่ะ
เว้าเรื่องที่ว่าเจ้าพื้นคนเป็นแนวนี้นะ
ค่ะ
ถ้าว่ายังเห็นผู้สาวผู้หยังนี้ยังมีแนวคิดผู้นั้นบ่เป็นหยัง
อืม
ถ้าว่าเห็นแล้วเจ้าก็ยังง่อยสิบ่มีแนวคิดจักหน่อยบ่อยากเบิ่งนี่หมดแล้ว
อืมแสดงว่า
แสดงว่าหมด
เบิดอาลัยแล้วเบิดบ่ฟื้นแล้ว
หมด แต่ว่าเจ้ายังสิอยู่ดนเจ้าก็อยู่แบบใส่กรรม
อ๋อค่ะ
เพราะว่ากรรมเจ้าบ่ทันหมด
ค่ะอืม
ถ้าว่าผู้เป็นคือพอเพราะว่าอันนี้เจ้าเป็นเว้าได้เนาะบ่มันก็แม่นเว้าได้
ค่ะ
เพราะว่าประสบการณ์ของพ่อเอง
อืมผู้เป็นผู้โทษค่ะคุณพ่อค่ะขออนุญาตค่ะผู้เป็นเราเว้าบ่ได้พร้อมแล้วพ่อมันเกี่ยวกับหยังคะเป็นเราเว้าบ่ได้นำ
เพิ่น อันนั้นก็กรรมเขา
อืม